สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้เจอกับผมอีกแล้วครับช่างยัณห์นะครับ วันนี้ช่างยัณห์เนี่ยมีเรื่องราว เกี่ยวกับปลาหางนกยูงนะครับที่ เคยคุยกันไว้นะครับแล้วก็บอกกันไว้นะวันนี้นะครับผมก็จะมาทำ เกี่ยวกับ การนะครับพูดคุยการ challenge นะครับ ว่าปลาหางนกยูงเนี่ยที่เราเลี้ยงเนี่ย เพื่อนๆมือใหม่นะส่วนใหญ่ จะเจอปัญหานี้มากค่อนข้างมากนะครับไม่ว่าผมในกลุ่มนะหรือในเพจนะที่ พูดคุยกันนะครับที่ผมทำไว้นะครับก็จะมีเพื่อนๆนะครับ มือใหม่นะครับที่เลี้ยงปลาหางนกยูงนะ มาสอบถามนะค่อนข้างจะเยอะมากนะครับเกี่ยวกับเรื่อง นะเรื่องการที่เราซื้อปลามา แล้วปลาป่วยปลาตายนะครับเลี้ยงแล้วไม่รอดเลี้ยงแล้วอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ มัน นะครับมันมีปัจจัยเยอะมากนะครับ วันนี้นะครับ ผมก็จะมาคุยกับเพื่อนๆแบบนี้ว่า ปลาที่นะที่เราเลี้ยงนะครับ ไม่ว่าเราจะซื้อจาก เพื่อนฝูงซื้อจากฟาร์ม ซื้อจากในเน็ตอะไรต่างๆพวกนี้นะครับเพื่อนๆเรานะเราต้องมาทำการ กักโรคก่อน ทำการกักโรคการกักโรคก็คือการ ที่นะ นำปลามาแยกจาก ส่วนอื่นจาก ปลาที่เราเลี้ยงอยู่อะไรแบบเนี้ยคือมากักโรคดูก่อนนะฮะว่าปลาเนี่ยเลี้ยง อยู่ในตู้นี้ในโซนนี้หรือในบ่อในอ่างเนี่ย ปลาเป็นอาการยังไง นะครับ เมื่ออาการดีไม่มีโรคนะครับเราก็สามารถ นำไปผสมหรือนำไป เรียกอะไร ข้ามสายพันธุ์หรือนะผสมสายนะ จากปลาที่นี่กับที่นี่นะสายเดียวกันเอามาไขว้สายนะครับเพื่อให้มัน มี นะครับคุณภาพที่ดีขึ้น อาจจะปลากระโดงสวยหางใหญ่นะครับเพื่อนๆเราจะต้องทำลักษณะนี้นะเราก็ต้องกักโรคไว้ก่อน นะครับ ปัญหาส่วนใหญ่นะฮะเป็น ผมว่าเป็นปัญหาโรคแตกมากกว่านะ ซึ่งตรงนี้ไม่มี นะไม่มีใครสามารถบอกได้นะครับแม้กระทั่งตัวผมเองนะที่เลี้ยงปลามาค่อนข้างจะก็พอสมควรนะครับ แต่ผมก็บอกไม่ได้นะครับเพื่อนๆที่เพื่อนๆถามมาว่า เอ๊ะช่างยันผมซื้อปลามานะครับ ก็เลี้ยงอยู่นะ3 วันก็ดี7 วันก็ยังดี วันที่8ที่9ตายหมดร่วงหมดเป็นเพราะอะไร ปัญหาตรงนี้นะช่างยันก็บอกไม่ได้ครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ใครก็บอกไม่ได้ครับปัญหาตรงนี้นะครับมันเป็นปัจจัยหลายๆอย่างเป็นองค์ประกอบเยอะมากนะครับไม่ว่าน้ำไม่ว่าสิ่งแวดล้อมอุณหภูมิอะไรพวกนี้มันองค์ประกอบเยอะหลากหลายมากนะเราไม่สามารถนะครับหรือผมเนี่ยไม่สามารถไปชี้ชัดว่าปลาคุณตายเพราะอะไรปลาเป็นโรคมาไหมอะไรเนี่ย มันค่อนข้างเยอะนะครับ แต่นะเราก็จะต้องทำการนะครับเลี้ยงปลาเนี่ย เราต้องทำการป้องกันนะป้องกัน อย่างเช่นเราซื้อปลามาแล้วนะฮะเรามากักโรคนะครับเรามียาฆ่าเชื้อไหมมีอะไรเนี่ยเราก็มีการป้องกัน ไว้ก่อนนะครับ ใส่ยาป้องกันนะครับ นะใส่ยาป้องกัน ปัญหาตรงนี้นะเพื่อนๆปัญหาตรงนี้ก็มีอีกนะมีหลายๆคนที่ว่า โอ้ใส่ยาป้องกันมันก็ไม่ดี ไม่ดีเพราะว่า ปลาอาจจะดื้อยาได้ นะครับอันนี้ผมไม่เถียงนะครับ ปลาอาจจะดื้อยาได้แต่นะ ด้วย เขาเรียกอะไร ด้วยประสบการณ์ของตัวเราเองนะที่ทำมาที่เลี้ยงปลามาอยู่เนี่ยทุกวันเนี่ย คือผมจะทำลักษณะนี้นะครับปลามากักโรคแล้วเนี่ยมาเลี้ยงดูแล้วปลาไม่มี เขาเรียกอะไรไม่มีโรคไม่มีอะไรก็ นำไปลงบ่อหรืออะไรก็ว่ากันไปนะครับ แต่ผมการที่ผมเลี้ยงก็คือผมจะ หลักๆเลยที่ผมทำอยู่นะเพื่อนๆนะ ที่ปลาที่ผมเลี้ยงในบ่อหรือในตู้อะไรแบบเนี้ย ผมจะเลี้ยงลักษณะนี้คล้ายๆกันแต่ปลาในตู้นี่จะ ก็ออกจะอีกอย่างหนึ่งนะครับแต่ถ้าเป็นปลาบ่อนะผมจะใช้ น้ำนะครับน้ำพักไว้นะครับ นะเราก็เปิดน้ำใส่บ่อพักไว้ก่อนนะครับ ผมจะใส่ใบหูกวางนะครับใบหูกวางก็มีคุณสมบัติ หลายๆอย่างนะป้องกัน แบคทีเรียป้องกัน เชื้อโรคได้ ประมาณนึงนะประมาณนี้นะครับเพราะว่า คนที่เลี้ยงปลาในวงการเนี่ย ส่วนใหญ่เขาก็จะรู้ดีนะจะรู้ดีว่า ใบหูกวางใบหูกวางแห้ง มีประโยชน์อย่างไรบ้างนะครับ นะผมก็จะใส่ใบหูกวางใส่น้ำนะครับใส่เกลือนะเกลือนี่ก็ช่วยได้นะครับเกลือป่นเราเนี่ยไม่ใช่เกลือป่นเกลือเม็ดเราเกลือเม็ดเกลือทะเลเนี่ย เราเอามาใส่นะครับ แล้วก็กะเอานะเพื่อนๆก็ไม่ตายตัวนะครับ กำมือสองกำมือก็แล้วแต่นะฮะ ดูว่า ใส่แล้ว ปลาไม่ เขาเรียกไม่ขึ้นเหนือน้ำไม่อยู่ผิวน้ำนะก็โอเคนะแต่ถ้าเพื่อนๆใส่แล้วนะปลาขึ้นผิวน้ำนะสังเกตได้เลยฮะ เราต้องเปลี่ยนน้ำนะเราต้องดูดน้ำออกแล้วก็เติมน้ำใหม่เข้าไปอะไรแบบนี้แต่อาการแบบนี้มันก็จะทำให้ปลา น็อกน้ำได้นะครับมันก็จะมีการเสียหายนะครับ อันนี้มันต้องอยู่ที่ประสบการณ์แล้วนะว่า เราเลี้ยงปลาเราจะทำยังไงได้บ้างนะครับ ทุกอย่างเนี่ยมัน เราเลี้ยงปลามันจะสอนเรามาเองนะครับสอน กับเราทุกอย่าง ไม่ว่ายาฆ่าเชื้อยาป้องกันยารักษาแล้วมันสอนเรามาหมด นะ ถ้าเราใส่ยามากก็เป็นอันตราย ถ้าใส่ยาน้อย ก็ฆ่าเชื้อไม่ได้นะฆ่าเชื้อโรคไม่ได้นะค่อนข้างเยอะนะหลากหลาย นะครับ ก็ ผมนะฮะจะมา พูดในวันนี้นะฮะ จะสรุปเลยเอาง่ายๆสรุปกันเลยนะ ก็คือการที่เราจะเลี้ยงปลาเนี่ย เราจะต้องพยายามป้องกันการเป็นโรค นะครับเกี่ยวกับตัวปลา ดีกว่าการที่ไปรักษาปลา นะครับเมื่อไหร่ที่เรารักษาปลานะฮะเรารักษาโรคของปลาเนี่ย มันก็โอเคนะมันก็จะพยุงนะ ช่วยไอ้ตัวที่ ไม่ค่อยมีโรคหรือไม่ค่อยล้าแรงหรือ แข็งแรง มันก็ยังอยู่กับเราได้ส่วนไอ้ตัวที่ไม่ไหวแล้ว ส่วนที่ แย่แล้ว นะมันก็จะหายเราไปครับ สมมติว่าปลา100 ตัวนะ เราเป็นโรคติดกันหมดทั้งบ่อเลย เป็นโรคหมดทั้งบ่อ มันก็ เอาง่ายๆเชื้อโรคพวกนี้มันก็จะกินทุกตัว แต่ว่าไอ้ตัวไหนที่อ่อนแอนะครับเพื่อนๆ ตัวไหนที่อ่อนแอ มันก็จะกินมากหน่อย ไอ้ตัวไหนที่แข็งแรงที่ว่ายน้ำปุดปาดเชื้อโรคมันก็จะตามไม่ทัน <laughs> มันก็จะว่ายตามน้ำตามไม่ทันประมาณนั้นนะ ก็นะมันก็จะอยู่ช้าหน่อยหรือเชื้อโรคก็มีเชื้อโรคน้อยหน่อย แต่เมื่อเราเอายาไปรักษาเรายาไปใส่มันเนี่ย มันก็ฆ่าเชื้อโรคได้ส่วนที่พวกที่อ่อนแอไปก็จะตายไป นะครับมันก็จะตายไป นะครับเราก็จะเหลือปลาส่วนน้อย ที่มา เขาเรียกเอามาทำสายพันธุ์มา รักษาไว้นะเพื่อให้มันคงอยู่กับเรานะครับ ผมจึงมาบอกกับเพื่อนๆแบบนี้ว่า ถ้าเราซื้อปลามาเลี้ยงปลามาเนี่ย เราจะต้องนะพยายาม ทำการป้องกัน นะดีกว่าการรักษานะครับ ทำยังไงการป้องกันก็คือการเปลี่ยนน้ำการใส่ยาป้องกันการใส่โน่นใส่นี่เพื่อให้คุณภาพของน้ำเนี่ย ดีที่สุดแล้วปราศจากแบคทีเรียนะปราศจากของเสียนะครับ มันก็จะช่วยให้ปลาเรา ไม่เป็นโรคแล้วมันก็จะอยู่กับเราได้ นะครับ นาน ตลอดไปนะครับ ก็มันก็จะอยู่ได้ประมาณอายุขัยของมันนะครับ ก็จะมาฝากเพื่อนๆไว้นะครับแบบนี้นะฮะ ก็เรื่องนะการป้องกันกับการรักษาแบบไหนเดียวกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ คลิปที่ผมทำนะครับก็ ช่วยคอมเมนต์ นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ผมก็จะพยายามทำ challenge ทำ รายการ แบบนี้ให้เพื่อนๆได้ รับชมนะครับ ก็หวังว่านะครับ คลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ อาจจะเป็นความรู้ นะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับเพื่อให้เราไปเลี้ยงปลาหางยูงนะครับ แล้วก็จะได้มีความสุขปลาก็จะได้อยู่กับเราไปนานๆนะครับ สำหรับวันนี้นะครับช่างยัณห์ก็ต้องขอตัว <laughs> ลาไปก่อนสวัสดีครับ